안녕하세요 วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่เราไปติดตม.ที่เกาหลีมาค่ะ เพื่อนๆหลายคนก็คือทักเข้ามาว่า เฮ้ย วีซ่านักเรียนเกาหลีก็เคยมี ไปเกาหลีมาแบบบ่อยมาก ยังติดอีกเหรอ พูดเกาหลีก็ได้ ติดด้วยเหรอ ติดค่ะ <laughs> ก่อนที่เราจะไปเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงติดตม.ติดได้ยังไง แล้วคุยยังไงถึงได้แบบเขาปล่อยออกมานะคะ เราก็จะบอกขั้นตอนการเตรียมตัวไปเกาหลีให้เพื่อนๆฟังก่อน คือจริงๆเราอะเตรียมตัวฉุกละหุกมาก เพราะว่าวันที่เราจะต้องได้ไปจริงๆอะเราไปไม่ได้ เพราะว่าเจ้านายของเราติดโควิดค่ะ เราก็เลยต้องเลื่อนวันไป แต่เราอะเลื่อนไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราต้องกลับมาทำงานกับ The Match นะคะ ทีมหวัง number one <laughs> ใช่ คือเราต้องรีบกลับมาเพื่อที่จะกลับมาได้ทำงานกับ The Match ได้ทัน คือไม่งั้น plan เราอะมันจะรวนหมดเลย ดังนั้นก็คือเรารู้ตัวในวันที่จะได้ไปเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอกขั้นตอนการไปประเทศเกาหลีก่อน ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเราไปตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนนะคะ แต่เพิ่งจะมีโอกาสได้มานั่งทำคลิป ตอนนี้ปลายเดือนสิงหาคมค่ะ <laughs> ก็คือณเวลานั้นน่ะ ใครที่รู้ตัวว่าเฮ้ยฉันอยากไปเกาหลีแน่นอน ตอนนี้ทุกคนกรุณาเข้าเว็บ แล้วก็ลงทะเบียน KETA ไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่า KETA เนี่ยบางคนได้ไวมาก บางคนก็รอไปเถอะจ้ะอาทิตย์หนึ่ง ของเรารอประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆได้นะคะ ถึง KETA ถึงจะออกมานะคะ ก็คือตอนเนี้ยทุกคนแต่ก่อนเนี้ยเราสามารถไปเที่ยวเกาหลีได้โดยที่เราไม่ต้องใช้วีซ่าไม่ต้องขออะไรเลยใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ยเราต้องลงทะเบียนเพื่อให้ได้ KETA มาก่อน เป็นเหมือนวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะมีอายุอยู่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ 1 ปีหรือ 2 ปีนะคะ ขอไว้ก่อนได้เลย แล้วพอเราได้วันที่เราจะไปแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนสามารถเช็คอินออนไลน์ได้หรือเลือกที่นั่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกที่นั่งบนเครื่องบินได้เลย ทุกคนก็สามารถลงทะเบียน Q code ได้เลย ส่วน Q code เนี่ยนะคะ สามารถไปลงทะเบียนที่สนามบินได้ สนามบินที่ไทยก็จะดีกว่า หลังจากเราเช็คอินอะไรไปแล้วอย่างเงี้ย เราค่อยลง Q code ก็ได้ หรือถ้าใครที่รู้เลขที่นั่งเครื่องบินอยู่แล้ว ก็ลง Q code ไปก่อนเลยได้ ซึ่งควรมี Q code ค่ะ เพราะว่าถ้าไปถึงที่เกาหลีแล้วไม่มี Q code ใช่ไหม มันจะต้องไปเข้าแถวอีกแถวนึง ซึ่งแถวจะยาวกว่าคนที่แบบไม่มี Q code อะถ้ามี Q code มันเปิดแอป แล้วมันก็แบบติ๊ดติ๊ดแล้วก็ผ่านไปได้เลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่มีปุ๊บอะ มันจะต้องไปกรอกเป็นเอกสารแล้วยื่น ซึ่งเสียเวลาทำไปดีกว่า เอกสารที่จะต้องเตรียมไปก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ที่มันยากคืออะไร ตม.ซึ่งครั้งนี้เอาจริงนะเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจในการติดตม.ไว้เลย ถึงแม้ว่าเราจะมีประสบการณ์เคยติดตม.แล้ว1ครั้ง ซึ่งตอนนั้นนะครั้งก่อนนู้นนะเราไม่ได้เป็นคนโดนติดเอง ก็ไปกับพี่เลี้ยงใช่ไหมคะ แล้วพี่เลี้ยงโดนเรียก แล้วพี่เลี้ยงเขาพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ เราก็เลยแบบ มาด้วยกันค่ะ ก็เลยตามเขาเข้าไป แล้วเราก็ไปคุยคุยคุย แล้วนางก็จะแบบยังไม่ยอมให้ออก จะขอคุยกับเจ้านายให้ได้ เราก็เลยแบบ ดีแล้วที่เราเปิดโรมมิ่งไว้ เราก็เลยโทรให้เขาเลย ตอนแรกเขาจะไม่ยอม จะโทรเลยก็ไม่โทร เราก็เลยกดโทรเลย แล้วก็เลยเปิด speaker ให้แบบเจ้านายที่เป็นคนเกาหลีอะคุยเลย ทั้งๆที่เราอะคุยเกาหลีกับเขาอะรู้เรื่องด้วยนะ นั่นก็เป็นครั้งแรกที่มีประสบการณ์ในการแบบได้ไปนั่งสัมภาษณ์ในห้องพิเศษสำหรับครั้งนี้ ไม่ให้เตรียมใจไปเลย แต่จริงๆก็แอบคิดไว้อยู่นิดนึง เพราะว่าได้ยินว่าช่วงนี้มันติดกันเยอะมาก เราก็เลยเอาวะ ไปถึงแล้ว ถึงตรงที่นี่แล้วนะ ถึงตรงเกตที่ยื่นด้วยนะ มันจะมีคนที่ยังไม่ทันได้เดินไปแบบยื่นเอกสารเลยอะแค่เขาเห็นการแต่งตัวหรือเขาแค่เห็นอะไรเงี้ย เขาก็เรียกไปรอนั่งรอสัมภาษณ์พิเศษแล้ว ของเราเราไปยื่นพาสปอร์ตแล้ว อีกนิดนึงอะจะได้ผ่านไปแล้วอะแล้วเขาอะเหมือนไปเด้งเจอ สักอย่างในพาสปอร์ตเรา เขาก็เลยเรียกให้พนักงานเจ้าหน้าที่อะ พาเราไป แล้วเราโมโหอะคือจริงๆเราไม่ได้โมโหอะไรแต่เราอะมีนัดว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเรียน เรามีนัดเรียนพิเศษก็คือตารางเราแน่นมากค่ะ พอเราถึงปุ๊บอะ เราจะต้องไปเรียนพิเศษเลยภายในวันนั้น แต่ถ้าเราออกมาช้ากว่านี้อะไรเงี้ย มันจะไม่ทันไงเราก็เลยโมโหเราก็เลยถามเขาว่าแบบ ทำไมอ่ะพอเห็นว่าเป็นพาสปอร์ตไทยแล้วก็เรียกทุกคนเลยเหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกแค่เรียกไปสัมภาษณ์เฉยๆไม่ได้เรียกทุกคนเพียงแต่ว่าเครื่องที่มันลงมาตอนนี้มันเป็นเครื่องที่มาจากไทยมันก็เลยมีแต่คนไทยเท่านั้นเองประเทศอื่นเขาก็เรียกเหมือนกันแล้วก็เลย อ๋อเหรออะไรเงี้ยแล้วโอเค I guess so อย่างงี้ใช่ไหมเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปนั่งรอสัมภาษณ์รอรอแล้วรออีกพอถึงคิวเรา โดนเรียกเข้าไปสัมภาษณ์ตม.เป็นผู้หญิงน่าจะเป็นเด็กเอกไทย ที่ เป็นเด็กเกาหลีอะที่เป็นเอกไทยนึกออกปะก็คุยไปก่อนคือคุยไปคุยมาสรุปได้เรื่องก็คือว่าเขาอะถามเราว่า เราอะทำไมครั้งก่อนๆอะถึงมาเกาหลีแล้วอยู่เป็นเดือนๆซึ่งเราอะไปเกาหลีแบบแทบจะทุกปีเพราะเราต้องตามเจ้านายไปแล้วเจ้านายอะพอปิดเทอมครั้งหนึ่งอะเขาก็จะไปอยู่เดือนหนึ่งแล้วเขาก็จะค่อยกลับมานึกออกไหมคะเราก็เลยอยู่นานเป็นเดือนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยก็ครั้งที่แล้วอะเราอะมาตามเจ้านายอย่างนั้นนู่นนี่นะแล้วก็เลยถามว่าอ้าวแล้วครั้งเนี้ยมาทำอะไร เราบอกว่าครั้งเนี้ยเรามาเพื่อที่จะไปเรียนทำขนม ของน้องหมาเป็น수제 간식 강아지 수제 간식เราจะไปเรียนทำอันนี้ แล้วนางก็พูดคำว่านางก็พูดเป็นประโยคเกาหลีกลับมาว่า이번에도ก็คือแบบครั้งนี้ก็ด้วยเหรอแบบ this time too แบบ เหมือนแบบพูดเหมือนประมาณว่าครั้งที่แล้วก็ทำครั้งนี้ก็ทำอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วเป็นเดือนอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยเราก็เลย <sighs> เหมือนแบบ어이없어แล้วอะแบบ 이번에도는 아니죠. 이번에는 저번에 안 그랬으니까 ครั้งที่แล้วไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งที่แล้วแค่แบบตามมาเฉยครั้งเนี้ย이번에는 배우러 왔어요ว่าอย่างนี้ก็แบบครั้งเนี้ยมาเรียนค่ะ เขาก็เลยว่าเออก็นั่นแหละแล้วครั้งนี้ก็คือมาเรียนเหรอแล้วว่าอืมใช่แล้วนางก็ถึงได้แบบพอเราแบบเริ่มคุยแล้วว่า เนี่ยก็ตามเจ้านายมานะเจ้านายก็มาด้วยนางก็เลยอ๋อเจ้านายที่มาด้วยกันก็คือคนนี้คนนี้ใช่ไหม มาด้วยกันทุกครั้งเลยเหรออืมใช่แล้วครั้งนี้จะมาอยู่เท่าไหร่เราบอกครั้งนี้เรามาอยู่แค่1 อาทิตย์ แล้วเราก็จะกลับแล้วฉันมีงานต่อค่ะฉันงานสำคัญด้วยค่ะที่ฉันจะต้องรีบกลับไปทำนะคะเออก็เลยคุยไปคุยมาเขาก็เลยแบบโอเคปล่อยซึ่งคุยนานมาก แล้วนางก็แบบว่า พูดภาษาไทยได้ไหมพูดภาษาเกาหลีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่พูดภาษาไทยอ่ะจะพูดภาษาเกาหลีนั่นแหละจะแบบจะพูดให้แบบ เนี่ยคุยกันรู้เรื่องอ่ะทำไม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โมโหอ่ะเรียกทำไมอ่ะแต่ก็คือเข้าใจนะคะ แต่เราอะรีบเราก็เลยถามเขาว่าแบบอีกนานไหม เพราะว่าเราอะต้องรีบไปเรียนต่อมีนัดไว้เรียนอะกี่โมงกี่โมงเขาก็เลยว่าโอเคโอเค ได้อะไรเงี้ย ก็เลยหลุดค่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์ตม.ของเรา ซึ่งระหว่างที่เราสัมภาษณ์อะ ก็มีคนที่เป็นคนไทยอะนั่งสัมภาษณ์อยู่โต๊ะข้างๆข้างๆข้างๆเหมือนกันหลายหลายหลายคนเลยบางคนอะถ้าคนที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้เราว่าโอเคคุณพอมีสิทธิ์รอดถ้าคุณเตรียม plan การไปเที่ยวของคุณมาดีมีตั๋วจองที่พักมีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็คงรอดแต่ถ้าคุณสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเกาหลีก็ไม่ได้ แบบเนี้ยคือมันยากนิดนึงอะ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตรงนั้นจะมีคนที่แบบพูดภาษาไทยได้ก็ตาม แล้วเวลาที่เขาพูดภาษาไทยหรือเขาพยายามแล้วเขาจะยังไม่พูดภาษาไทยกับเรานะเขาจะพยายามพูดภาษาเกาหลีอะก่อนแล้วแบบพูดไม่ค่อยดีอะไม่ค่อยชอบเลยอะฟังอยู่ข้างๆยังแบบ เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่แบบมันคือหน้าที่ของเขาอะเนาะเพราะมันเราไปทำผิดกฎหมายกันไว้เยอะอะเราก็เข้าใจเขานะอย่างเจ้าหน้าที่ที่น้องผู้หญิงที่สัมภาษณ์เราอย่างเงี้ยก็แบบ จริงๆก็พูดไม่ดีอะแต่เราเหวี่ยงกว่า <laughs> เราโมโหกว่าเราก็เลยแบบเอ้ยทำไมอะเราไม่ได้มาทำอะไรผิดกฎหมายแล้วเอกสารเราก็มียืนยันเรามีเอกสารที่แบบว่า เป็นพนักงานที่นี่อะไรอย่างงี้ด้วยเราเตรียมมาเลยว่าเรามีบริษัทอยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยเราทำอะไรอยู่มีรูปร้านเปิดให้ดูว่าแบบ เปิดร้านอันนี้อยู่นะคะอะไรเงี้ยจะฝากว่าใครที่กลัวที่จะต้องไปเจอติดตม.ที่เกาหลีบอกเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์ในการติดแบบว่า เยอะมากเพราะว่าคนที่เรียกมา ที่มาเรียกมาเขาเรียกมาต่อแถวกับเราอะไม่ใช่แค่คนที่แบบอุ๊ยคนนี้ไปแบบแรงงานหรืออะไรคือมันไม่ใช่แบบนั้นเลย ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวมายังไงไม่ว่าคุณจะอะไรมาคุณโดนหมด และนี่ก็คือประสบการณ์การติดตม.ที่เกาหลีที่ยาวที่สุดของ ดิฉันเองค่ะ สำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าแล้วเราไปทำอะไรที่เกาหลีเมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมว่าเราไปเรียนทำขนมน้องหมาซึ่งน่าจะเป็นโปรเจกต์ ในอนาคตที่อาจกำลังจะเกิดขึ้นยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ คงจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะไปเรียนมาแล้ว <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะแบบเก็บภาพว่าแบบเอ้ยไปเรียนมาเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างแต่คลิปมันจะน้อยมากเพราะว่าแม้เราจะไปอยู่แค่อาทิตย์เดียว แต่ รูปถ่ายหรือว่าคลิปอะไรเงี้ยจะมีแค่แบบวันสองวันสามวันที่เราได้ไปถ่ายเพราะนอกนั้นอะเราไปทำงานแล้วก็อยู่กับเจ้านายก็จะแบบไม่ได้ถ่ายคลิปตลอดแต่ว่าจะเก็บภาพมาดูว่าอุ๊ย ที่นี่ที่เกาหลีมีอะไรแบบนี้แบบนี้แบบนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยนะคะก็ตามชม EP หน้าซึ่งสำหรับทริปเกาหลีก็คงจะออกมาได้แค่2 EP เท่านั้นส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องรีบกลับมาหรอ พี่แจ็คของทุกคนนั่นเอง <laughs> เพราะว่าเราไปรับล่ามนะคะ จริงๆไม่เชิงล่ามมันเป็นเลซองของงาน The Match White อยากจะมาคุยถึงเรื่องนี้เหมือนกันแต่ เดี๋ยวหาเวลาก่อนเนาะเพราะว่าอันเนี้ย2 เดือนถึงได้ทำคลิปนี้ วันนี้เราก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ